สวัสดีครับผมเรานำทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอล ยูฟ่ายูโรป้าลีกครับวันนี้มาชมการดวลกันระหว่าง
Pues llegó la hora del partido. Recibamos a los jugadores como se merecen.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลานครับคู่นี้แข่งจริงตามเวลาประเทศไทยเนี่ยคืน
Los locales saldrán con estos jugadores de inicio.
วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีครับถ่ายทอดสดกันทางช่องยูฟ่าทีวี
Con el veintinueve, Van Bissaka. Con el tres,
แฟนๆก็ลองไปรอติดตามรับชมกันได้ครับอันนี้ทำให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงไปก่อนสำหรับการดวลกันถือว่าเป็นคู่ใหญ่คู่หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ของรายการ
Eric Bailly. Con el cinco, Harry Maguire.
ยูฟ่ายูโรป้าลีกเลยครับ ก็ถือว่าตัวผู้เล่นตัวหลักสำคัญสำคัญนี้ก็มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่หลายตำแหน่งเลยนะครับทั้งฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ฝั่งของเอซีมิลานครับคาดว่ากุนซือทั้งสองทีมอย่างโซชาแล้วก็สเตฟานโนบิโอลี่เนี่ยไม่น่าจะเสี่ยงส่งตัวเล่นสำคัญลงสนามสตาร์ทเป็นสิบเอ็ด ตัวจริงของแต่ละทีมนะครับ น่าจะใช้ชุดที่น่าจะดีที่สุดแล้วก็น่าจะสู้กันได้สนุกมากกว่านะครับอาจจะไม่เป็นการเสี่ยงมากเกินไปครับนี่ครับต้องจะมาที่กองหน้าของแมนยูวันนี้เป็นอองโตนี่มาเซียลได้สตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนนะครับ รวมกับทางด้านแดเนียลเจมส์แล้วก็เมสันกรีนวูดแล้วก็มีบรูโน่แหละครับที่ สนับสนุนใน แดนกลางของแนวรุกนะครับ ประตูนี้เป็นดีนเฮเดอร์สันนะครับที่ทำหน้าที่แทนของ ดาวิดเดกอาแล้วครับที่เดินทางกลับสเปนนะครับเดกา อันนี้ก็ใช้ทีมของยูโรปาลีกนะครับมาแล้วครับรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงครับฝั่งของแมนยูครับประตูเป็นดีนเฮเดอร์สันกองหลังมีอารอนนาบิซาก้าครับเอริกบายี่แฮร์รี่แม็กไกวอเล็กซ์เตเลสครับกลางมีเฟร็ดคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่สามแนวรุกเป็นเจมส์บรูโน่เมสันกรีนวูดแล้วก็กองหน้าเป็นอองโตนี่มาเซียลครับ สี่ สอง สาม หนึ่งครับ ฝั่งของเอซีมิลานครับประตูเป็นจารุจิดอนนารูม่าครับกองหลัง มีดาวิเด
¡Arriba este Ramón Sánchez Pizjuán!
คาราเบียฟิกาโยโทมารี อเลซิโอโรมันโยลี่เดโกดาโลครับเจอกับทีมเก่าครับกลางมีฟองเคซี่โซริโอ
¡Esto empieza ya!
เมอีเต้สามแนวรุกเป็นเชเวลกัสติเยโคราเดครูนิชแล้วก็อเล็กซิส ซาลามากาสครับส่วนกองหน้าเป็นราฟาเอลเลอาครับฝั่งแมนยูจะเขี่ยเริ่มเกมก่อนครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับ รายการยูฟ่ายูโรป้าลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดแมนยู ได้เริ่มก่อนนะครับ ก็ถือว่าไม่ดึกมากเท่ากับรายการของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เตะกันถึงช่วงตีสามนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคืนนี้ครับรับชมกันผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันก่อนเพื่อความบันเทิงนะครับวานบิสซาก้าเจอกาซิเยโคโอ้แย่งมาจากเท้าดื้อๆครับมิลาน อิบราฮิโมวิชเนี่ยไม่ได้กลับมาเจอกับแมนยูในเกมนี้แน่นอนนะครับมีการบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักยาวด้วยครับ เปิดมาแล้วมงย้อนคืนเลยครับ นีเต้ให้มาที่คาราเบีย คาราเบียกระชากมาตกส้นมาที่ซาลามเกอร์แล้วจังหวะตวัดเข้ามาแล้วก็ได้โขกมาแมนยูเคลียร์ออกมาได้ครับโอ้ดาโลชนกับกรีนวูด เอามาที่แดเนียลเจมส์ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับวันนี้แอดมินอาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ เปิดมาไม่ดีครับ ออกไปช่วงนี้ของแมนยูไนเต็ด แต่เบอร์ของเอซีมิลานเลยครับ จารุจิดอนนารุม่า ผลงานในลีกนี่แมนยูชนะแมนซิตี้มา สองศูนย์ นะครับ ส่วนมิลานนี่ก็ชนะ เวโรนามา สองศูนย์ เหมือนกันครับเก็บชัยมาด้วยกันทั้งคู่ครับในเกมลีกบรูโน่ ยังดูเชิงกันอยู่ครับกรีนวูดให้มาที่วันวิซาก้า ต้องบุกใส่เลยครับฝั่งเจ้าบ้านกรีนวูดมาถึงแม็กโทนิสไหลมาที่มาซิยาวแล้วโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับมาจังหวะทำนี้ของแมนยูครับอองโตนี่มาซิยาวครับโอ้หาช่องดีแล้วไม่ต้องจับเลยครับกลับมานี่แปด ดูเลือกมุมของอองโตนี่มาซิยาวครับ โอ้เอาเลยครับแมนยูเต็ดแฟนๆนี่เซ็งเลยครับฝั่งของมิลานจริงก็ <laughs> ยังเข้ามาเชียร์ไม่ได้เลยครับแต่ดูช็อตนี้ของแมนยูครับ มาจากเมสันกรีนวูดแล้วสกอตแม็กโทมิเน่ครับปรับแต่งแล้วให้แล้วดูครับโล่งๆนี้ก็เลือกมุมสบายเลยครับมาเซียล เล่นระยะไกลที่เสาแรกนะครับดอนนารุม่าไม่ทันได้ขยับเลยครับนี่ครับ โอ้จังหวะมันล่อเป้าครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนยู เห็นกรีนวูดที่ไรเนี่ยนึกถึงเอ็มบัปเป้ทันทีเลยนะครับ <laughs> หน้าตาแกในฟีฟ่าก็ยังไม่อัปเดตให้นะ อ่ะครับนาที ที่แมนยูขึ้นนำเร็วเลยครับฝั่งของอองโตนี่มาเซียครับโอ้สิบเอ็ดนาทีแรกครับแมนยู
Y gol de los de casa.
ครับได้ ประตูที่ต้องการครับ
Estalla la grada.
ต้องกลับมาดูว่ามิลานจะเร่ง
Con el nueve,
ตามตีเสมอได้หรือไม่ครับ ฟองเคลซี่ออกมาที่คาซิเยโค
Martial.
ฟองเคลซี่ครับมาถึงราฟาเอลเลอาออกมาถึงกรูนิชแล้วซัดจังหวะนี้แม็กควายครับบล็อกไว้ได้ ดีนเฮนเดอร์สันไม่เปิดไกลนะครับให้ตรงกลางเฟรดถึงบูโน่ กลับมาที่เฟรดแล้วดูครับ speed ของเฟรดไปเองซ้ายมีแดเนียลเจมส์ วันนี้ไม่ใช่แรดฟอร์ดนะครับอาจจะ ยังต้องรักษาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับแรดฟอร์ด แฮร์รี่แม็กไกวร์ ถ้าหายมาก็โซชาก็ไม่น่าจะเสี่ยงนะครับเพราะนี้เป็นเกมแรกด้วยครับต้องเล่นเอาชัวร์ไว้ก่อนเตเลสเอามาที่แดเนียลเจมส์ครับพอนำหนึ่งศูนย์แล้วมั่นใจครับเปิดมาติด มีเต้เกียร์ยังไม่ได้ฝั่งของมิลานนะครับแมนยูขึงอยู่สกอตแม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่มาที่เฟรดเฟรดติด มีเต้แล้วแม็กโทมิเน่ยังได้อยู่อ่าครับเจมส์เจมส์ไหลมาไม่ถึงเตเลส คาราเบียเปิดมาแล้วมงย้อนขึ้นครับมีเต้ ออกมาที่ฟองเคซี่ซ้ายมีหยับแล้วเคซี่ให้มาทางซ้ายเจอที่ดาโลเจอทีมเก่านะครับเอโกดาโลไปเองแล้วก็ไม่มีใครเข้าแล้วเปิดเรียดมาแล้วชาร์จจังหวะนี้โอ้โหครับมาคาซิเยโคครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมิลานโอ้ตามติสมาได้ครับนาทีที่ยี่สิบสองครับ โอ้ลูกแอสซิสต์ของ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นศิษย์เก่าของแมนยูอย่างดิโก้ดาโลที่ถูกยืมตัวไปในฤดูกาลนี้นะครับ มาเลยครับดาโลกระชากมาแล้วดูเปิดเรียดมาครับ <laughs> แพ้จังหวะนี้ อ่าครับตีเสมอได้ครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนี่เป็นเวโกสำคัญของเอซีมิลานเลยนะครับ โอ้มีประตูแบบนี้เนี่ยคนฝึกภาคอย่างเรานี่ชอบนะครับ <laughs> แต่ว่าแฟนๆแมนยูอาจจะโดนโดนเร็วเหลือเกินนะครับแม่ก็ พิษสงของมิลานนี่ก็เราดูกันอยู่นะครับแม่พวกเขาฤดูกาลนี้ก็
Gol del Milan. Con el siete, Samu Castillejo.
ฟอร์มถือว่า ร้อนแรงเหมือนกันนะครับ หนึ่งหนึ่งครับเกมเลยมายี่สิบสี่นาทีแม็กทูมานี่ ไป ฝืนจ่ายแล้วก็ติดคาเวียตามมาบล็อกไว้ก่อนเลยครับ บอล เลยไปถึง ทูมานี่ เปิดเข้ากลางมาแล้วเลียวเก็บไม่ได้เลยยังมงชงให้กับฟังเกซี่ครับรูนิช รูนิชมาแล้ววางมาเลยครับทางขวานี่ข้ามมาเตเลสแล้วเกี่ยวได้ ซาลามากัสจะเปิดก็ติดอเล็กเซเลสแล้วครับ จังหวะเปิดยังไม่แม่นครับของ ซาลามากัสติดเตเลสก่อนยังได้ทุ่มอยู่ครับ ซาลามากัสมาถึง เมเตเปิดมาแล้วก็โขกตั้งติดบัมบิซาก้า เฮสันกินวูดอาคาแมนยู พยายามจะเร่งนะครับ บูโน่มาที่เฟรด มาเซีย มีเสียงแหบขออภัยครับ เม็กทูมานี่ มาที่เฟรด ดูครับแมนยูพอโดนตีเสมอนี้ก็เกมช็อตไปเหมือนกันนะครับแล้วมิลานรอสวนอยู่แล้ว โทมันี่ใช้บอลยาวครับจู่โจมมาอยู่แล้วชงไปต่อถึงทรูนิช ราฟาเอลเลอากระชากเจอแม็กไกวครับอย่างนิ่งขวางไว้ได้แล้วให้กับบูโน่อ่ะครับบูโน่บูโน่ไหลต่อที่วันวิซาก้า เล่นกับมาเซียล มีกรีนวูดเราอยู่ทางขวานะครับพามาถึงแม็กโทมินี่ วันบิซาก้า แต่งกับย้อนมาถึงบรูโน่บรูโน่เปิดยังไม่ได้ครับฝั่งของแมนยู จะจ่ายขึ้นมาก็ติดแล้วครับ คาซิเยโคผู้ตีเสมอให้กับมิลานนะครับ โรนิช ออกมาที่ดาโลจังหวะได้เติมมาจ่ายนี่สวยเลยนะครับดาโล เอาก็มาถึงกาซิเยโคโอ้โหสไลด์แต่ก็ยังไม่ได้ครับราฟาเอลเรอัลไอ้เกินกลางที่ฟองเคซี่เคซี่โยก หลบแม็กโทมิเน่มาแล้วคืนเมเต้เสียบอล ยังกระชอกมาเข้าทางของคาราเบียครับโยกมาแล้วดูเมเต้หลูชองมาตรงนี้แล้วงัดมาใส่เข้าคาติเยโคว่าจังหวะเมื่อสักครู่ไม่ยิงครับโอ้โห ว่าจะเอาชัวร์ขนาดนั้นแหละครับราฟาเอลเรอัล โอ้นี่เข้าซ้ายนี่เจ้าตัวเลือกงัดให้กับคาซิเยโคนะครับโอ้โหต่อกันมาสวยแล้วว่าจบ ไม่ไม่มั่นใจแล้วเมื่อสักครู่เอาใหม่ครับคาซิเยโคกลายเป็นมิลานที่กดดันใส่แมนยูแล้วเราเปิดติด อัมบิซาก้าแล้วก็เอาแล้วครับได้ฟรีคิกครับฝั่งของมิลาน คือสถิติในบ้านนี่อาจจะไม่แกร่งเท่ากับการเล่นเกมเยือนนะครับสำหรับแมนยูครับ แต่ถ้าความมั่นใจนี้ก็คือเกมชนะซิตี้มาได้นี่ก็น่าจะทำให้พวกเขา มั่นใจกับเกมนี้มากพอสมควรนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับหยอดเข้ามาแล้วโอ้โหมึงมาโขกครับมาสกอตแม็กโทมิเน่ อย่างหนึ่งหนึ่งอยู่ครับช่วงท้ายครึ่งแรกเป็น เอซีมิลานมากดดันแมนยูนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคืนนี้ครับแมนยูกับเอซีมิลานนะครับ เอ่อเวลาช่วงเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะครับ แต่มุมของเอซีมิลานเปิดพุ่งมาบ้างแล้วก็มงแถวสองมีกาซิเยโคแต่งมาแล้วถึงเมเต้ครับซัดด้วยซ้ายโอ้โห ว่าได้จบนะครับเกือบไปนะครับแมนยูเจอ พอโดนตีเสมอนิดโมเมนตัมเปลี่ยนเลยนะครับ เปิดมาเมเต้แล้วบูโน่ยังเก็บได้ครับทดครึ่งแรกหนึ่งนาทีมาเซียล บนรอเฟสเลยครับ อาจจะประคองสกอร์นี้หรือไม่นะครับดูแมนยูก่อน ไม่ไปก็ถอยมา ผู้สิน เป่าจบครึ่งแรกเลยครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ แมนยูกับเอซีมิลานครับตอนนี้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เป็นฝั่งของแมนยูเนี่ยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากอองโตนี่มาเซียลเลยครับแล้วก็มาโดน เอซีมิลานตีเสมอได้จากกาเซียโคนาทีที่ยี่สิบสองครับเป็นเลขสวยเลยนะครับแมนยูนาทีที่สิบเอ็ดครับแล้วก็ พอถัดมาอีกสิบเอ็ดนาทีก็กลายเป็นฝั่งของมิลานเลยครับตามตีเสมอได้อ่ะครับนี่คือไฮไลท์ในช่วงครึ่งแรกครับ เปิดเกมมาเจ้าบ้านเนี่ยพยายาม ของบอลหาโอกาสเขาทำแล้วก็มีจังหวะจบสกอร์จากช็อตนี้ของสกอตแม็กโทมินี่เลยครับไหลให้กับอองโตนี่มาเซียลครับ โอ้ยิงแน่นอนมากนะครับช็อตนี้ของมาเซียล คือมันเป็นจังหวะที่ต้องเข้าอยู่แล้วนะครับก็ไม่พลาดเลยครับเจ้าตัว มีเวลาเลือกมุมเลือกทิศทางเยอะเลยครับแต่ก็พอวันบิสก้าเสียตำแหน่งไปนะครับกลายเป็น เดียโก้ดาโลนะครับโอ้ไหลมาแล้วมาเป็นทีเด็ดของ ซเวลกาซิเยโคเลยครับล่องจับมาที่โซชาก็เป็นประตูที่ไม่ควรจะโดนครับแมนยู ครองบอลมากกว่าครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งของมิลาน สามสิบเก้าแต่ว่าสกอร์สวยอยู่ หนึ่งหนึ่ง ครับเอาครับเกมหลังกลับชมกันต่อครับ คู่นี้อย่าลืมครับวันนี้ ช่วงเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีหรือว่าเกือบๆจะตีหนึ่งนะครับคู่ของแมนยูกับเอซีมิลาน ถ่ายทอดสดกันทางช่องยูฟ่าทีวีนะครับบรูโน่ ไมค์โตมิเน่มาที่บรูโน่ ก็เสมอนี้ก็ไม่ดีกับแมนยูไนเต็ดแล้วครับต้องชนะไว้ก่อนครับเล่นในบ้านบรูโน่ ไหลมาที่มาเซียลเรามีสอดมาเลยครับมาเซียลไม่ผ่านโทมลี่ มีเต้แล้วทิ้งยาวมาทางขวาเลยครับจังหวะสปีดแล้วโอ้โห เพื่อนให้มาอย่างนี้ก็เร่งแล้วครับแต่ว่าจะเกี่ยวมาเล่นลำบากไปหน่อยนะครับลูกให้ วางบอลมาแม็กไกว แต่ก็สกอร์นี้ก็อาจจะถือว่าเสียเวโกไปแต่ก็ถือว่ายังไม่เสียหายมากเท่าไหร่นะครับแต่ การได้โอกาสได้เล่นก่อนเกมแรกที่บ้านเนี่ยก็แมนยูเต็ดก็คงต้อง เน้นๆแหละครับ ของจริงไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับก็ไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดวิเดคาราเบียคาราเบียเปิดมาแล้วเมเต้มงให้กับลูนิช เกมเริ่มดีขึ้นแล้วโอ้โหวางมาสายกาซีเอโคครับพลิก บังบันบิซาก้าอยู่ เอาชนะบันบิซาก้าไม่ได้ครับกาซีเอโคอ่ะครับแมนยูส่วนมากมาเซียว เฟรดนะครับดูทิ้งมาทางซ้ายโอ้โห
Ya se marcha el jugador sustituido en el Manchester United.
วางออกไป เยอะครับ อ่ะก็มีเปลี่ยนครับฝั่งของแมนยูครับเดมย่ามาติชมาแทนสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็
Sale del terreno de juego con el treinta y nueve, McTominay.
ทาง ฝั่งของเอซี
Entrará en su lugar con el treinta y uno, Matic.
มิลานครับเป็นดานิเอลมาลดินี่นะครับ ลูกสามมาเลยครับ ก็ต้องเปลี่ยนแดนกลางสู้กันนะครับเกมยังดูที่จะกินกันยากอยู่อ่ะบูนิชถูกถอดไปแล้วนะครับเป็นมาลดินี่ลงมาแทน วานบิซาก้าบรูโน่บรูโน่บังให้กับวานบิซาก้า ตีวงมาด้านนอกแล้วครับแมนยูขึ้นมาเยอะเลยแล้วเฟรดอยู่ตรงกลางวานบิซาก้าให้กับบรูโน่บรูโน่ไหลมาที่มาซิยาวแล้วโอ้โหซัดเลยครับมาบรูโน่สอดมาอาจจะไม่เห็นนะครับอู้เมื่อสักครู่ มิลานเปิดมาครับเลียวชงมาก็เจอดักแล้วครับตอนนี้แมนยูเร่งเกมนะครับเตเลส เฟรดบรูโน่บรูโน่มาที่มาซิยาวเมื่อสักครู่นี้จังหวะให้แล้วพลิกตัวสอดไปนี่มาซิยาวไม่เห็นนะครับบรูโน่ มาซิยาวฝืนโอ้โหเกี่ยวนี่แม่ก็ต้องโดนแล้วครับโอ้โห ถ้าหลุดไปนี่ก็เสียหายเหมือนกันนะครับต้องดักไว้ก่อนเลยครับ โอ้ฟรองเกซี่ โดนเหลืองแล้วครับเจ้าตัวก็เก็บการไม่อยู่จริงนะครับ ไปงัดกันกับอองโตนี่มาเซียวแล้วนี่จังหวะ เจ้าตัวล้มไปก่อนพอมาเซียวจะหนีนี่ก็ จัดการเลยครับไม่ให้ไปต่อนะครับเกี่ยวขาวให้ดื้อๆเลยครับเอาละครับบรูโน่ ฟรีคิกระยะนี้ครับก็ดูจะห่างประตูพอสมควรแต่ว่าตัวตัวจะเลือกยิงหรือเล่นสูตรไหนนะครับฝั่งของแมนยู สั่งกำแพงระวังไว้ก่อนครับ จารุจิโดนารุม่า เขากำแพงสามครับบูโน่ โอ้ระยะสามสิบสี่หลาครับต้องใช้แรงพอสมควรแล้วบูโน่บูโน่ซัดเลยครับแล้วโอ้โห ว่าดูครับบูโน่ต้องยิงนะครับโอ้โห ก็เบาแรงนะครับเอาความแรงไว้ก่อนแล้วยิงดูครับมันไม่โค้งไงแต่ว่าตรงตัวของโดนารุม่าครับโซชา เสียดายครับ คือถ้าจะลองยูโรป้าลีกเนี่ยมันไม่มีสนามของแมนยูเต็ดเป็นเจ้าบ้านนะครับก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบกันเลยกันเลยว่าทำไมโอลด์แทฟฟอร์ดดูแปลกๆนะฮะ เอาแต่มุมของแมนยูครับ แดเนียลเจมส์ไปรอใกล้ๆแล้วบูโน่เปิดมาเอาแล้วชกบอลได้ครับดอนนารุ
Foncho Santos. Foncho Santos.
ม่า
Le esperan en la puerta tres
ตามมา เก็บครับกาซีเยโคจะ
del sector dos uno.
สวนได้ไหมฝั่งของมิลาน
Repito, puerta tres,
มีเต้อัพออกมาที่กาซีเยโค
sector dos uno.
คืนแล้วชิงเร็ว สลามแกสมาถึงเลียวฟองเกซี่เปิดมาทางซ้ายเลยครับที่ดาโลสปีดในเขตโทษดาโลเปิดติดกรีนวูดเลยครับโอ้โห <laughs> นี่ต้องลงมาช่วยเลยครับกรีนวูด จากจังหวะเตะมุมนี้เกือบจะโดนทีเด็ด จังหวะสวนกลับมาของฝั่งมิลานนะครับ เกมมาหกสิบหกนาทีครับก็มีโอกาส ที่จะเก็บชัยได้กันทั้งสองทีมแล้วครับ ดูสูสีนะครับช่วงครึ่งหลัง
Entrará un par de piernas frescas para el Milan.
เอาครับ ฝั่งของมิลานครับ
Sale del terreno de juego con el diecisiete,
ต้องถอดทางด้านเลียวออกไปครับแล้วก็
Rafael Leao.
เป็นทางฝั่งของ
Entrará en la cancha con el doce,
อันเต้เรบิชแล้วครับลงมาแทน
Rebic.
ซาเลมแกสเปิดมาแล้วอายิโขกมาเป็นหนุนมายังเก็บได้ฝั่งของมิลานมีเต้พลิกมาเข้าซ้าย คลึงอยู่ครับนี่แม็กไกว เข้าไปแล้วโอ้โห โอ้เสียฟรีคิกยี่สิบห้าหลาครับดินเฮนเดอร์สันเอาครับมีรออยู่ครับกาซีเยโคมีมีรอไงกาซีเยโคเข้าสายแล้วปั่นจังหวะนี้แล้วโอ้โห ว้าวินเซฟได้ครับดินเฮนเดอร์สันครับ โอ้โหยังทันนะครับจังหวะนี้แม่รอก่อนแล้วแล้วซัดเลยครับบอลกำลังจะเข้าอยู่แล้วครับแต่ว่ามาไวเลยครับโอ้โห ว้าชูเซฟของดินเฮนเดอร์สันแหละครับ เซฟสำคัญเลยครับโอ้เกือบจะแซงได้ครับฝั่งของมิลาน สู้กันสนุกเลยครับตอนนี้ในสัญญาณแล้วครับ ซาเลมาแกสจะเปิดมุมมาโด่งๆมาเลยครับยดย้อยบางโค้งหมวมาได้ครับไบยี่แล้วเมสันกินวูด เก็บไม่ได้ฝั่งมิลานขึงมาใหม่มาดีนี่ มาดีนี่จี้มาโยกมาแล้วไหลมาที่คาซีเยโคอีกครั้งหนึ่งโอ้โห หาช่องนี้เหลือเกินครับแต่ว่ามีเตเลสมาบล็อกไว้ได้ครับโอ้โหกลายเป็นตอนนี้ สถานการณ์ของทีมเยือนครับดูดีกว่าเจ้าบ้านชัดเจนแล้วนี่ครับคลึงเข้าซ้ายเลยซัดเลยครับโอ้โห ยังมีครับบล็อกนี้สำคัญของอเล็กซ์เตเลสครับ โอ้แฟนๆมิลานนี่ลุ้นประตูเลยครับช่วงนี้ ในมุม อีกครั้งแล้วครับของเอซีมิลานครับอเล็กซิส ซาลามากาส ซาลามากาส เปิดโค้งๆมาแล้วก็ได้โขก เรบิชครับ จังหวะเข้าปะทะกันก็เก็บได้มาดีนี่ ที่กาสตีเอโคครับหยอดมาใหม่ติดบาเย่ช็อตเข้าทางของวันบิสก้าครับดีนเฮนเดอร์สันเปิดนี้มาก่อนเลยครับรออยู่แดเนียลเจมส์ขอคืนที่เฟร็ดพักให้กับบูโน่ครับบูโน่เกี่ยวเร็วต่อที่มาเซียลเติมมาขวาที่กรีนวูด มาติด มาเซียลครับถึงบรูโน่อาก็มาเซียลข้ามมาทางซ้ายแดเนียลเจมส์ให้มาก็ เหลี่ยมมันไปเข้าทางฝั่งของมิลานอ้าวแล้วไปเล่นทายากเสียบอลอาก็มาเซียลมาเซียลหลุดมาทางซ้ายจะเลือกใครครับมาเซียลบูโน่รออยู่มันจะเปิดบอลแล้วโอ้โห เหมือนแป๊กไปเองครับมา อองโตนี่มาเซียลครับ โอ้ยิงสวยมากครึ่งแรกแต่ว่าจังหวะจ่ายช็อตนี้น่าจะผิดหวังพอสมควรนะครับโซชาอู้มาเซียล มาไป พลาดให้แล้วนะครับฝั่งของมิลานแต่ว่ามาเซียลอะไรครับฉวยโอกาสได้ไม่ดีพอสลับเต่าบาดบานแล้วโอ้โหไม่รับหน้าก่อน โอ้โหเอาครับได้ลุ้นทั้งคู่เลยครับใครจะพลาดก่อนนะครับช่วงนี้ ดูจังหวะขอแล้วสอดมาครับเตเลสเช็คไปแล้วนะครับ โอ้โหเอาเลยครับแม่มีโอกาสออกได้ทั้งสองหน้าเลยครับเกมแรกใครจะ เก็บชัยไปได้ก่อนแล้วครับ ถ้าเสมอแบบนี้ก็มิลานจะได้เปรียบเอาละครับไม่ไหวจริงๆครับต้องเรียก มาคัสแรดฟอร์ดลงมาแทนเมสันกรีนวูดฝั่งของแมนยูโซชาครับ จริงๆแล้วเจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับแรดฟอร์ด แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะฟิตทันไหมหรือว่าโซชาอาจจะไม่เสี่ยงนะครับต้องต้องลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันจริงนะครับมาเซียครับดูบรูโน่บรูโน่มาที่มาเซียจังหวะโยกโยกมามาเซียไหลมาที่เฟร็ด เฟร็ดมาถึงมาเซียแล้วโอ้โหโรมาโยลี่ครับมาโล่งๆซัดมาไปติดบล็อกเองครับมาเซีย นี่ครับจับด้วยขวาแล้วซัดเลยครับโอ้โหนี่จะเสาไกลเลยครับแต่ว่ามาไวเหลือเกินครับ อาริโซโรมันโยลี่ครับ โอ้หนึ่งหนึ่งก็จริงแต่ว่าผัดกันลุ้นไปลุ้นมาอย่างนี้สนุกเลยนะครับเอาครับในมุมของแมนยูครับบรูโน่ จบแบบนี้ ก็จะ เสียเปรียบก่อนนะครับแมนยูมิลานก็จะ ชอบเลยครับมายิงเวโกได้แล้วเปิดมาโฉบมะมงไม่โดนเลยครับสกัดมาได้กาซีเอโค เก็บบอลไว้ก่อนเลยครับรอเพื่อนได้เติมมาแล้ว คาราเบีย คาราเบีย งัดมาที่ดาโลเข้าสู่ช่วง ไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับมาที่นี่ถึงเรบิชโอ้โหแม็กควายดุนมาสูงดักได้ครับแรดฟอร์ด อาจจะไม่วิ่งเยอะนะครับแรดฟอร์ดแล้วดูแดเนียลเจมส์ ห้าทีสุดท้ายครับแมนยูเขิงอยู่เฟร็ดคืนมาที่แม็กควายหนุนสูงครับบรูโน่บรูโน่ให้ที่มาเซียล็อบต่อมาถึงมาคัสแซดฟอร์ดซัดจังหวะนี้โอ้โห มาดอนนารุมาครับ โอ้ซ้ายของแรดฟอร์ดครับทำสวยเลยครับให้นี่ครับแม่ทำช่องมาแล้วซัดเลยครับแรดฟอร์ด ยืนตำแหน่งดีเหลือเกินครับดอนนารุมาครับ โอ้เอาเลยครับ แต่มุมของแมนยูครับทีที่แปดสิบหกครับชาวบ้าน จะ
Ya se marcha el jugador sustituido en el Manchester United.
ฮึดใน ช่วงท้ายได้หรือไม่นะครับ
Sale del partido con el diecisiete, Fred.
มีส่งดอนนี่ฟันเดเบกลงมาครับ
Entrará en su lugar con el treinta y cuatro, Van de Beek.
มีเต้ถูกถอดออกไป แล้วก็เป็นซันโด โตนาลีลงมาฝั่งของมิลานครับ โตนาลี เปิดมาแล้วได้ครบโอ้โหดูก็ไม่ไกลยังไม่ได้ครับ <laughs> โซชาครับ โอ้เสียดายครับตอนนี้เปิดมาแล้วแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ขึ้นเทคแล้วโอ้โหดู <laughs> โดนารุม่าครับ ปฏิกิริยาครับไวเหลือเกิน แปดสิบเจ็ดนาทีครับจะเล่นสั้นไหมบูโน่เปิดโด่งๆมาใหม่ครับแล้วแม็กควายขึ้นมา โจกออกมาได้ตามมาเล่นต่อทำบอลออกไปครับโอ้โหแรดฟอร์ดตามไปกดดันนะครับ ทุ่มเร็วนะครับแรดฟอร์ดอ่ะครับฟานเดเบกแมนยูขึ้นมาหมดแล้วนะครับฟานเดเบกจี้มาฟานเดเบกไหลมาแล้วโอกาสของมาซิยาวแล้วโอ้โห จนได้ครับมาสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ที่แปดสิบเก้า โอ้องโตนี่มาซิยาวครับ มาดูต้องต้องชมว่าความพยายามของ เอ ไอ ที่พยายามบุกเข้าใส่เอซีมิลานแล้วแล้วมาได้ประตูสำคัญจนได้นะครับ โอ้ดูครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับฟานเดเบกครับช่องดูขยับ นี่ครับโอ้หาช่องมาแล้วโอ้สไลด์ดักไม่ทันนะครับ ว่าองโตนี่มาซิยาวครับ โอ้โหเกือบจะป้องกันไว้ได้ด้วยนะครับแต่ด้วยเจตนารุมมากครับแต่ว่าโซชาครับ เอาเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับแมนยู โอ้โหนี่นาทีที่เก้าสิบเลยนะครับมาทำประตูได้ครับต้องดูว่าจะทดเท่าไหร่ด้วยนะครับ เป็นอีกคู่ที่สู้กันสนุกเลยนะครับต้องต้องชื่นชม เอ ไอ ทั้งสองทีมแล้วครับ
Y gol de los de casa.
ครับสาม ประตูในเกมนี้ครับเกิดขึ้นแล้วครับแต่ว่าเวลายังไม่หมดต้อง ดูว่าทดห้านาทีครับอ่ะครับมิลานต้องบอมเขาใส่แล้วครับเปิดมา
Estalla la grada. Con el nueve, Martial.
แมนยูก็ไปตั้งโซนแล้วมีมาติดผมอยู่ด้วยครับในฝั่งของมิดฟิลด์ตัวรับครับแรดฟอร์ดมาที่ฟานเดเบกอ่ะครับแมนยูจะลุ้นเพิ่มได้หรือไม่ครับ พอถ้าบวกเพิ่มได้นี่เกมต่อไปนี่ก็ถือว่าได้เปรียบเยอะเลยนะครับไหลมาแล้วดูบรูโน่ครับบรูโน่มาที่ของที่มาเซียวมาเซียวได้ซัดเลยครับโอ้โห มาเกือบจะลุ้นแฮตทริกได้ครับมาเซียว โอ้คาราเบีย นาทีสุดท้ายครับเกมนี้ โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ประตูคนที่ทำหน้าที่ยอดเยี่ยมคือดอนนารุม่าสองประตูที่เสียไปนี้มันก็สุดป้องกันแต่ว่าจบเกมนะครับใน FIFA ยี่สิบเอ็ด ครับแมนยูครับชนะมิลานไปได้ สองประตูต่อหนึ่งครับอุสุดมันนะครับเกมนี้ปรบมือให้กับ เอ ไอ ครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปติดตามรับชมของจริงด้วยค่ำคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีครับทางช่องยูฟ่าทีวีครับสำหรับวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดซึ่งมีแน่นอนในช่วงแรกๆเรากราบขออภัยแฟนๆทั้งแมนยูแล้วก็มิลานด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ